We thought we paid our dues.
ครับ ภาพที่ทุกท่านกำลังได้ เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศ ในโครงการสัมมนาฮาลาลการเงินในวันนี้นะครับสัมมนาการเงินฮาลาลซึ่งเป็นอีกหนึ่งภาพประวัติศาสตร์ในเรื่องของความร่วมมือระหว่างสถาบันฮาลาลมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และชุมนุมสหกรณ์อิสลามแห่งประเทศไทยในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจบนหลักการอิสลามบนพื้นฐานของระบบเศรษฐกิจอิสลามครับ ด้วยเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับก็ขออนุญาตที่จะเรียนเชิญผู้แทน ของสหกรณ์เพื่อเป็นสักขีพยานนะครับขอเรียนเชิญผู้แทนท่านประธานสหกรณ์อิสลามอิบนุอัฟฟานครับ เรียนเชิญผู้แทน สหกรณ์อิสลามอิบนุออสจำกัดครับเรียนเชิญผู้แทนสหกรณ์อิสลามออสซิดิกจำกัดเรียนเชิญผู้แทน สหกรณ์ออมทรัพย์สกอฟะห์อิสลามจำกัดครับ และเรียนเชิญผู้แทนสหกรณ์อิสลามปัตตานีจำกัดครับเพื่อร่วมเป็นสักขีพยานในการร่วมลงนามในวันนี้ครับเรียนเชิญครับ ครับเรียนเชิญครับ เรียนเชิญผู้บริหารธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยด้วยครับเรียนเชิญท่านเขตครับ ครับ ขอบคุณทุกท่านครับโอกาสต่อไปก็จะเป็นการลงนามความร่วมมือระหว่าง สถาบันฮาลาลมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และชุมนุมสหกรณ์อิสลามแห่งประเทศไทย และผู้เป็นสักขีพยาน พวกเราทุกๆท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามในวันนี้ครับขอเรียนเชิญทั้งสององค์กร ลงนาม ความร่วมมือครับเรียนเชิญครับ ซึ่งตามที่ผู้มีเกียรติได้รับชมจากวิดีทัศน์ จากสถาบันฮาลาลมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับว่านอกจากเรื่องของอาหารเรื่องของโลจิสติกเรื่องของการท่องเที่ยวอีกหนึ่ง section ที่ทางสถาบันฮาลาลมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้มีการขับเคลื่อนนะครับนั่นก็คือในเรื่องของการเงินอิสลามซึ่งโดยส่วนใหญ่ในวันนี้นะครับองค์กรที่มาร่วมรับฟังโดยเฉพาะสหกรณ์อิสลามในประเทศไทยเป็นอีกองค์กรหนึ่งที่ทำหน้าที่ขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจโดยใช้ระบบการเงินอิสลาม หลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับเราจะได้รับความร่วมมือจะได้รับ การอนุเคราะห์ในเรื่องของการบริการทางวิชาการ เรื่องของนวัตกรรมใหม่ๆ จากข้อตกลงนี้ครับ ครับผม ขอบคุณทุกๆท่านณโอกาสนี้ครับ ขอบคุณครับ ขอเชิญทุกท่านถ่ายรูปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรียนเชิญทุกท่านครับ
With my head lowered in shame for my place. I'm walking with my head lowered for my race. Yes, it's easy to blame everything on the West, when in fact our focus should be on ourselves. We became
ครับขอบคุณทุกๆท่านไว้ณ โอกาสนี้เป็นอย่างสูงครับ ขอบคุณครับ